สวัสดีค่ะ อ้อมกุลปิยาจากที่ดินออนไลน์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ อ้อมก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่นะคะ กับผู้ติดตามและรับชมช่องที่ดินออนไลน์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ อ้อมจะพามาชมที่ดินแปลงสวยติดถนนเส้นหลักกันถึง 2 แปลงเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองกวาง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ เรามาดูรายละเอียดที่ดินทั้ง 2 แปลงนี้กันเลยนะคะ แปลงที่ 1 นะคะ มีขนาดเนื้อที่ 2 ไร่ ราคาขายไร่ละ 550,000 บาท หน้ากว้างของที่ดินนะคะอยู่ที่ 60 เมตรค่ะ ส่วนความลึกนะคะจะอยู่ที่ 72 เมตร แปลงที่ 2 มีเนื้อที่ 1 ไร่ ราคาขายไร่ละ 550,000 บาท หน้ากว้างอยู่ที่ 82 เมตร ส่วนความลึกจะอยู่ที่ 40 เมตรค่ะ ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดง นส4จ น้ำไฟพร้อมนะคะ ราคานี้พร้อมโอนค่ะ เรามาดูบรรยากาศโดยรอบของแปลงที่ดินกันนะคะ ที่ดินติดถนนเส้นหลัก 4022 ทั้ง 2 แปลงเลยค่ะ มีรถสัญจรไปมา เหมาะสำหรับทำการค้าหรือธุรกิจนะคะ หรือจะปลูกบ้านทำที่อยู่อาศัย เพราะมีเพื่อนบ้านละแวกใกล้เคียง ไม่เปลี่ยวนะคะ อยู่ใกล้แหล่งชุมชน อยู่ใกล้กับรีสอร์ทออร่าพาร์คนะคะ ห่างเพียง 500 เมตรค่ะ ที่ดินนะคะ วัดจากระดับน้ำทะเลแล้วสูงถึง 39 เมตรค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจเดินทางมายังที่ดินแปลงนี้นะคะ การเดินทางมาก็ไม่ยากเลยค่ะ จากแยกวัดหนองยายบัวนะคะ ขับเข้ามาเพียง 2 กิโลเมตรค่ะ จากอำเภอโพธารามนะคะ 30 กิโลเมตร หรือจากตัวเมืองราชบุรีนะคะ เพียงแค่ 42 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากถนนเพชรเกษมนะคะ 35 กิโลเมตร และจากกรุงเทพมหานครนะคะ เพียงแค่ 102 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถาม หรือนัดดูที่ดินได้ที่ 084-526-9981 หรือแอดไลน์มาได้ที่ @sgr4126x ค่ะ ทางที่ดินออนไลน์พร้อมให้คำปรึกษาและจัดหาที่ดินโดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับที่ดินออนไลน์กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ